สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter และสวัสดีสสคณวีสืบแสงนะคะ เราติดตามการประชุมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ ทราบว่าตอนนี้นะคะคุณกนวีเองนะคะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกรัฐสภาที่เข้าไปร่วมประชุมนะคะ สมัชชาสหภาพ รัฐสภาโลกหรือ IPU นะคะอยู่ที่นครเจนีวานะคะที่ สหพันธรัฐสวิสใช่ไหมคะซึ่งมี
ครับ
ทางอาจารย์วันนอร์ท่านนายบุญนอมทาประธานรัฐสภานะที่นำคณะไปประชุมนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ฉันได้คุยกับสสรังสิมันต์โรมเรื่องที่ไทยเสนอระเบียบวาระ เร่งด่วนที่เกี่ยวกับการจัดการสแกมเมอร์เป็น emergency item ซึ่งปีที่แล้วที่คุณกวีเสนอเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์นะคะในเมียนมานะที่กระทบกับประเทศไทย แล้วก็ปีนี้ไทยเราเสนอเรื่องสแกมเมอร์แล้วก็เรื่องหนึ่งที่คุณกวีได้ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่การประชุมครั้งนี้ในฐานะเป็นคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมกฎหมายมนุษยธรรมที่คุณกวีจะเสนอเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมต่อกรณีสถานการณ์ไทยกัมพูชา แล้วก็มีทราบที่เห็นคุณกวีโพสต์เรื่องของ การเข้าร่วมประชุมเมื่อวานนี้ที่พูดถึงเกี่ยวกับ การละเมิดนะคะอนุสัญญาออตตาวานะคะ ในเวที ที่ IPU ในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ได้เริ่มประชุมกันมาแล้วก็เนี่ยค่ะคนก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาด้วยค่ะ
ครับ ก็ครับก็จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะครับของการประชุมสหภาพรัฐสภาโลกนะครับก็จะเป็นในครั้งที่151นะฮะเราก็มีการประชุมทุกๆปีปีละ2ครั้งนะครับครั้งหนึ่งที่นครเจนีวาเนี่ยแหละครับอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแต่ละประเทศไปเรื่อยๆนะครับเป็นสมาชิกที่เขาจะจัดกันครั้งนี้ครับเราก็มีการพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยเราเนี่ยได้เสนอเรื่องเกี่ยวกับตัว emergency item หรือว่าหัวข้อสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะทุกๆครั้งเราจะต้องมีการเสนอหัวข้อฉุกเฉินไปครั้งนี้ทางสหภาพรัฐสภาโลกของหน่วยประเทศไทยเนี่ยตัดสินใจที่จะเสนอในเรื่องเกี่ยวกับไซเบอร์ครามนะครับเพราะว่าจะเป็นปัญหาหลักๆที่อาชญากรรมข้ามชาติจริงๆแล้วเราต้องเรียกว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ทุกประเทศทั่วโลกได้รับผลกระทบหมดไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ประเทศเล็กประเทศกลางก็ตามนะครับเราก็เสนอเรื่องนี้ไปแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้มีการประสานงานตั้งแต่ต้นนะครับกับกลุ่ม ภูมิภาคของแต่ละภูมิภาคในโลกใบนี้นะครับว่ามันเป็นปัญหาสำคัญที่เราจำเป็นต้องให้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยรัฐสภาโลกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางการออกกฎหมายฝ่ายนิติบัญญัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เราจะต้องมี resolution หรือว่ามติของข้อมติของทางIPU ออกมานะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการที่เราจะต้องมีการลงมติกันว่าจะมีกี่คนที่จะสนับสนุน ข้อมติร่างข้อมติของเราที่เสนอเข้าไปก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับก็รอวันพรุ่งนี้ว่าจะมีผลเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นเป็นเรื่องแรกเรื่องที่2ก็ตอนสิ่งที่ผมได้มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ในเรื่องกรรมาธิการ ในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความคุ้มในการสนับสนุนการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องมนุษยธรรมนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าในตัว IHL เนี่ยจะมีการพูดในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์มนุษยธรรมทั่วโลกว่ามีการเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะมีสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ซูดานเรื่องคองโกเรื่องเมียนมาเองก็ตามนะครับเราก็จะมีการพูดถึงว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องเคารพกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องมนุษยธรรมเมื่อวานนี้ทางกลุ่มภูมิภาค IPU ที่เรียกว่า 12 plus ซึ่งมีสมาชิกประมาณ 47 ประเทศเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดตั้งหัวข้อขึ้นมาในการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการให้ความคุ้มครองมนุษยชาติในช่วงเวลาสงครามว่าเราจะมีความร่วมมือกันอย่างไร ในด้านการเมืองในการเข้าไป ในการทำให้ ให้มนุษยชาติได้รับความคุ้มครองในช่วงนั้น ก็เมื่อวานนี้มีการพูดคุยในเรื่องเกี่ยวอนุสัญญาตัวหนึ่งที่เราเข้าใจคนไทยเราจะได้ยินคำว่าออตตาวานะครับอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันชื่อว่า Anti Personnel Mine Ban Convention ซึ่งเป็นอนุสัญญาที่มีหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยได้ลงนามและได้ให้สัตยาบันไว้ซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่างขึ้นไปว่าเขาก็ถามข้อคำถามของเขาคือว่าทำไมอนุสัญญากรอบกฎหมายระหว่างประเทศถึงไม่ได้รับการยอมรับมันมีความท้าทายอะไรใหม่ๆหรือมันมีความท้าทายอะไรที่เราไปสามารถพัฒนาปรับปรุงได้ก็มีการพูดคุยผมก็ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาในเรื่องสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาณปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ การเคารพในตัวอนุสัญญาตรงนี้ที่บอกว่าเราจะต้องหนึ่งจะต้องไม่มีจะต้องไม่ต้องไม่พัฒนาจะต้องไม่สร้างจะต้องไม่เก็บและจะต้องไม่ transfer คือจะต้องไม่เคลื่อนย้ายไอ้ตัว ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับผมก็บอกว่าถึงแม้ว่าประเทศผมยกตัวอย่างว่าประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยได้ลงนามไว้และรวมถึงให้สัตยาบันไว้แต่มันยังมีการวางทุ่นระเบิดใหม่โดยเฉพาะประเทศกัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดใหม่และทำให้ พี่น้องทหารไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บทั้งหมด6นายอันเนี้ยผมบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะลงนามคุณให้สัตยาบันแต่คุณไม่มีข้อผูกพันข้อผูกมัดหรือ commitment ของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติอย่างพวกเราจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับก็ที่ประชุมก็ให้ความสนใจนะครับเพราะบอกว่ามันเป็นเคสกรณีตัวอย่างที่ทำให้เห็นได้ว่า ถ้าสมมุติว่าเราวันที่เราไปลงนามเนี่ยแล้วเราบอกว่าเราให้สัตยาบันและเราไม่ทำตามมันจะมีการ มีบทลงโทษอะไรบ้างเพราะว่าต้องเข้าใจว่ากรอบกฎหมายระหว่างประเทศหลายๆอันเนี่ยเวลาไปบังคับใช้เนี่ยมันไม่มีข้อบทลงโทษนะฮะพอไม่มีบทลงโทษเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะใช้การแทรกแซงอย่างไรการ sanction อย่างไรที่จะทำให้ ประเทศที่บอกว่าให้สัตยาบันอย่างประเทศกัมพูชาเนี่ยที่ให้สัตยาบันไว้เขาจะมีการรับผิดรับชอบอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องนี้ก็ทางมีผู้อำนวยการนะครับในหน่วยที่เขาเรียกว่าหน่วยในการสนับสนุนเรื่องการบังคับใช้ตัวอนุสัญญาตรงนี้ได้ชี้แจงออกมาในที่ประชุมนะครับบอกว่าประเทศไทยเราได้เสนอไปร้องเราร้องไปใน2ส่วนคือส่วนแรกไปที่ตัวอนุสัญญาไปตัวหน่วยของเขาครับว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วในการพิจารณาว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่จริงหรือไม่ตามคำร้องของประเทศไทยขณะเดียวกันรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้ มีการร้องไปถึงท่านเลขาธิการสหประชาชาติก็คือเลขา UN บอกว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้น ท่านจะทำอย่างไร ประเทศไทยเราใช้ 2 ช่องทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเร็วๆนี้ครับก็จะมีการตอบออกมาว่ามีผลจากการพิจารณาของคณะกรรมการของคณะของอนุสัญญาตัวเนี้ยและรวมถึงท่านเลขาธิการ UN จะมีผลออกมาว่าการตรวจสอบในเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้าง และหากจำเป็นจริงๆ อาจจะต้องมี fact finding ก็คือจะต้องส่ง mission เข้ามาในพื้นที่ แล้วมาตรวจสอบครับว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่หรือไม่ ถ้าคุณทำผิดสัญญาคุณจะได้รับผลอย่างไร จริงๆ แล้วการแทรกแซงคงจะค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมติว่ากัมพูชาเขาไม่ยอมรับเนี่ยจะทำอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ถากถางนะ และผมไม่ได้ blame and shame คือไม่ได้ไปไม่กล่าวว่าเขาในเวทีตรงนี้ แต่สิ่งต่างๆที่เราต้องการก็คือความรับผิดชอบ คือวันที่ในปีที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกที่ประชุมบอกว่า คุณไปลง main declaration คำประกาศที่เสียมเรียบกับอังกอร์แล้วบอกว่าโลกเราจะปราศจากการวางทุ่นระเบิด จะไม่มีทุ่นระเบิดอีกต่อไป คุณไปให้คำประกาศอยู่ที่ประเทศกัมพูชา แต่ประเทศกัมพูชาเนี่ยได้ทำเสียเองในการวางทุ่นระเบิดใหม่ ที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบ คุณจะทำอย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้นำเรียนไปในที่ประชุมนะครับ ก็จะเป็นเสียงเสียงหนึ่งที่เราใช้กลไกการเมืองระหว่างประเทศเวทีโลกในการที่จะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศผู้บริจาคในการที่อย่างประเทศกัมพูชานะครับได้รับการบริจาคในเรื่องการกำจัดทุ่นระเบิดจากหลาย ๆ ประเทศรอบโลกเลยพวกสแกนดิเนเวียนเองก็ตาม ญี่ปุ่นเองก็ตาม ได้ให้เงินงบประมาณไปกำจัดทุ่นระเบิด เขาก็จะสามารถแทรกแซงได้ในอนาคตว่าหากคุณทำผิดสัญญาจริง ๆ การที่จะให้งบประมาณสนับสนุนคุณในการที่จะไปกำจัดทุ่นระเบิด มันก็อาจจะลดน้อยถอยลง ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งครับที่กัมพูชาจะต้องได้รับผลกระทบครับคุณทัปนี
ดูแล้วดูท่าทีในวงประชุมอย่างเมื่อวานนี่คือเป็นกลุ่มแบบ 12 plus ซึ่งคุยกันถึงเรื่องนี้ด้วยแบบ ในที่ประชุมเขาให้ความสนใจปัญหาไทยกัมพูชายังไงบ้างคะ
คือจริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยได้ยินเลยนะฮะว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชา พอยกประเด็นขึ้นมาอย่างเยอรมนีเองก็ตามเนี่ย
อ๋อ
ก็คุยพูดทันทีบอกโอ้เราไม่เคยได้ยินเลยในสถานการณ์ในภูมิภาคของ Southeast Asia เนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเลย Southeast Asia ว่ามันเกิดสถานการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น และที่เขาตกใจคือประเทศกัมพูชาเป็นประเทศหลักๆนะที่ได้รับการสนับสนุนจากอนุสัญญาออตตาวาแต่ทำไมถึงทำเสียเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น question mark ตัวใหญ่แหละครับให้เวทีโลกเขาได้เห็นกันได้รับทราบถึงความจำเป็นจริง ๆ ในการที่เราจะต้องเคารพตัวกฎหมายกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจารีตประเพณีปฏิบัติระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกรอบกฎหมายทางด้านมนุษยธรรมและรวมถึงตัวนี้ครับออตตาวาคอนเวนชันว่าเขาสนใจจริงๆ มันมีคำคำหนึ่งครับที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดสถานการณ์เผชิญหน้ากันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยระหว่างประเทศต่อประเทศรัฐต่อรัฐเนี่ยสิ่งต่างๆที่เขาต้องการที่จะโปรโมทก็คือว่า law not war คือใช้กฎหมายมากกว่าจะเป็นสงคราม คือเราต้องบังคับใช้กฎหมายให้ได้ครับ ในเวทีระหว่างประเทศเราเป็นสมาชิกของเวทีโลกแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องเคารพในสิ่งที่เราให้สัตยาบันไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนการสงครามจากเกิดสงครามเกิดขึ้น ให้เป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นฝ่ายนิติบัญญัติของทุกประเทศจำเป็นจะดึงกรอบกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับกฎหมายในประเทศตัวเองอย่างไรบ้าง อันนี้ยังไม่รวมถึงวันนี้นะครับที่ผมจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการที่ผมเป็นกรรมาธิการอยู่ ในตัวเรื่องเกี่ยวกับการเคารพ กฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรม เราจะมีการพูดถึงครับในเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะทำอย่างไรให้รัฐต่างๆเนี่ยยอมรับและเคารพกรอบกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมอย่างแท้จริง ทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความสนับสนุนด้านมนุษยธรรม เจ้าหน้าที่มนุษยธรรมที่เข้าไปทำงานในพื้นที่จะต้องได้รับความคุ้มครอง คนบุคคลในความห่วงใยต่างๆ ที่จำเป็นต้องได้รับ การช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยก็ต้องได้รับความคุ้มครองด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับทุ่นระเบิด เขาบอกว่ามันมีสองส่วน ส่วนแรกคือคนที่ได้รับผลกระทบที่แท้จริง ก็คือเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงที่ลงปฏิบัติงานในพื้นที่ ต้องไปสูญเสียทั้งร่างกายทั้งชีวิตบ้างหลาย ๆ ที่ในโลกใบนี้ และรวมถึงประชาชน ซึ่งทุ่นระเบิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่คงที่มันจะไหลไปเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่ ถ้าเกิดมีน้ำหลากเข้ามาทีหนึ่งมันก็อาจจะพัดเข้ามา ในส่วนตัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นของอย่างประเทศยกตัวอย่างของประเทศไทยกัมพูชา อาจจะไหลเข้าไปในกัมพูชาก็ได้ อาจจะไหลเข้ามาในประเทศไทยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นครับจะต้องมีการเคารพว่าต้องไม่มีการผลิต ต้องไม่มีการเก็บ ต้องไม่มีการใช้ และต้องไม่มีการ transfer ต้องไม่มีการเคลื่อนย้ายตัวทุ่นระเบิดตรงนี้ อันนี้แหละครับวันนี้จะเป็นไฮไลท์ของการประชุมของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวกับการให้ความเคารพทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมครับคุณฐปณี
ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเสนอเรื่องนี้ด้วย แต่เท่าที่ดูประชุมมา 2-3 วันใช่ไหมคะ ทางท่าทีของกัมพูชาเป็นไงบ้างคะ ทั้งในวงการประชุมใหญ่ แล้วก็ทราบว่าเนี่ยค่ะท่านอาจารย์วันนอร์ท่านประธานรัฐสภาก็ได้กล่าวถ้อยแถลง General Debate นะแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย กัมพูชาเองเขามีการกล่าวอะไรหรือมีการพูดอะไรที่ เรียกว่าโจมตีประเทศไทยเหมือนในเวทีก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ
ครั้งนี้น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าตั้งแต่การประชุมวันแรกนะครับที่มีการประชุมเรียกว่าอาเซียน plus อาเซียนบวก3และรวมถึง APG Group ก็คือเอเชียแปซิฟิกภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยกัมพูชาตอนที่เราเสนอในตัว emergency item นี้ในการที่เราเสนอร่างออกไปเนี่ยเราก็ไม่ได้pinpoint ว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ก่อกำเนิดให้เกิดอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องเกี่ยวกับ cybercrime ต่างๆนานา ประเทศกัมพูชาไม่ได้ตอบสนองเหมือนกับหลาย ๆ เวที ประเทศกัมพูชาสนับสนุนและรวมถึงเสนอว่าหากเราจะทำร่างตัวนี้เขาเห็นด้วยกับร่างเกี่ยวกับการต่อต้านการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติว่าด้วยเรื่อง cybercrime ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาเสนอมาว่าควรจะเพิ่ม 1 2 3 4 ซึ่งไม่มีการ เขาเรียกอะไรตอบโต้เหมือนในเวทีอื่นๆที่เคยเห็นมา ไม่ว่าจะเป็นทาง XCOM ของ UNHCR เองก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเองก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเองก็ตาม คือมันแตกต่างกันครับ คราวนี้เขามาค่อนข้างจะ soft พอสมควร แต่ก็ลองดูครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้มีการกล่าวดีเบต General Debate ในฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้ของฝั่งไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์วันนอร์นะครับท่านประธานรัฐสภาเราก็ได้มีการกล่าวถ้อยแถลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองดูครับว่าจะมีอย่างไรบ้างว่าเขาจะมีการตอบสนองตอบโต้กับถ้อยแถลงของรัฐบาลไทยรัฐสภาไทยอย่างไรครับ
แต่ดูจากที่อย่างเมื่อวานคุยกับทางสสรังสิมันต์โรมเรื่องการเสนอ emergency item หัวข้อ scammer ในหลายประเทศก็ให้ความสนใจใช่ไหมคะคุณกนวีเองก็ได้ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ดูแล้วท่าทีของหลายๆประเทศตอบสนองต่อ ข้อเสนอของไทยยังไงบ้างไหมคะ
ครั้งนี้เรามีการเตรียมความพร้อมที่ค่อนข้างจะดีนะครับเราได้พอเราตกลงกันที่ประเทศไทยเสร็จเนี่ยเราก็ได้มีการส่งหนังสือไปถึงประธานกลุ่มภูมิภาคต่างๆภูมิรัฐศาสตร์โลกต่างๆทั้งหมด 6 กลุ่มด้วยกันว่าประเทศไทยเราจะนำเสนอ emergency item ในเรื่องเกี่ยวกับ cyber crime ตรงนี้เราก็ได้รับการตอบสนองที่ดีครับมีทั้งหมดจริงๆเนี่ยมีทั้งหมด 4 ร่างซึ่งเป็นค่อนข้างจะคล้ายๆกันประเทศไทยเราก็เป็น cyber crime นะครับในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเราจะมุ่งเน้นไปพวกแก๊ง call center scammer ประเทศกลุ่มทาง European เนี่ยเขาก็จะเสนอในเรื่องเกี่ยวกับ cyber crime ที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยว่ามันบั่นทอนประชาธิปไตยอย่างไรบ้างและรวมถึงทางกลุ่ม GRULAC เนี่ยก็เป็นทางลาตินอเมริกันลาตินอเมริกาเนี่ยเขาก็อยากจะให้ไปเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็มีกลุ่มประเทศที่เกี่ยวข้องกับทาง ฝั่งสถานต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้ไปเรื่องเกี่ยวกับการ ปราบปรามพวก IO Information Operation หรือ IO ที่เราทราบดีครับคือมันมี element ที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันแต่มันไม่เหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพในการที่จะร่างข้อมติอันนี้ออกมาใน emergency item เนี่ยก็ต้องนำ ร่างต่างๆทั้ง4ร่างมารวมกันมายำรวมกันให้ได้แล้วก็จะต้องสร้างวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนและก็กระชับในการที่เสนอในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะเสนอว่ามันเป็นอย่างไรซึ่งแตกต่างกับการครั้งที่เราไปเสนอที่อุซเบกิสถานตอนนั้นนะการเตรียมความพร้อมของเราค่อนข้างจะน้อยแล้วก็เพราะเรามาทำหน้างานเราไม่มีการส่งหนังสือไปถึงประธานกลุ่มต่างๆแต่ก็ครั้งที่แล้วได้รับการตอบรับที่ดีนะครับขนาดเตรียมความพร้อมไม่มากเลยแต่ครั้งนี้เตรียมความพร้อมมากผมก็มั่นใจว่ามติอันนี้น่าจะผ่านเราต้องได้ โหวตทั้งหมด2 ยังได้ยินไหมครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
คุณธรรมนีครับยังได้ยินไหมครับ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 
ค่ะค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ครับขอโทษทีครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับก็
ก็น่าจะผ่านใช่ซึ่งน่าจะเห็นวันนี้ทางเห็นคุณณรงค์ก็จะ present ในวงประชุมใหญ่ในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะนำเสนอ
ใช่ครับใช่ครับเราต้องเสนอแล้วก็จะต้องมีการล็อบบี้ตอนนี้ก็เป็นการล็อบบี้ต่างๆนะครับทุกคนมีหน้าที่ในการพูดคุยกับทุก
อืมอืม
ตัวแทนของสหภาพรัฐสภาในประเทศต่างๆแล้วก็บอกถึงความสำคัญว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่าเรามีความ ต้องการที่จะเอา emergency item ตัวเนี้ยเพราะมันเป็นปัญหาของโลกใบนี้อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญถ้าผ่านออกมามันก็จะเป็นร่างมติจะเป็น ข้อมติของ IPU ในปีหนึ่งหนึ่งในครั้งที่151ครั้งนี้เพราะว่า 3-4 ปีที่ผ่านมายังไม่มีร่างมติไหนผ่านเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจถ้าครั้งนี้เราผ่านเนี่ยก็แสดงว่าเราน่าที่จะ
อืม อ๋อน่า สนใจ
สามารถสร้างปรากฏการณ์ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศใหม่ๆได้นะครับ
อืม โทษค่ะแล้วก็อย่างไอ้กล่องกรรมาธิการเรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายมนุษยธรรมนะคะ ถ้าว่าน่าจะเป็นเรื่องที่โดยตรงกับสถานการณ์ที่ไทยเราอยู่แล้วก็ที่คุณเมย์บอกว่าจะไปนำเสนอ กรณีปัญหานี้คิดว่าน่าจะถ้าหากว่าที่ประชุมเอง สนใจหรือมองห่วงใยต่อเรื่องนี้มันจะมีผลอะไรบ้างบทบาทของรัฐสภามันจะสามารถที่จะช่วย ต่อการแก้ไขปัญหาของไทยกัมพูชาอะไรได้บ้างคือมันอาจจะไม่ได้มีผลเพราะไม่ใช่เป็นฝ่ายรัฐบาลแต่คุณเยนมองว่าในบทบาทในเวทีของ IPU มันจะช่วย หนุนเสริมในกระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหรือการสร้างสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาได้ขนาดไหน
ก็ถ้าไอ้ตัวข้อมติตรงนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยในตัว emergency item เนี่ยเรามุ่งเน้นไปตรงการปราบปรามพวก cyber crime ก็คืออาชญากรรมในเรื่องไซเบอร์นะครับแล้วก็เรื่อง call center แล้วก็เรื่องพวกแก๊ง scammer ต่างๆถ้าสมมติมันผ่านจริงข้อดีมันก็มีในเรื่องเกี่ยวกับต้นตอของปัญหา ของในเรื่องที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยแต่มันก็อาจจะไม่ตรงมากสักทีเดียวนักเนื่องจากว่า ปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย มันมีหลาย ๆ เรื่อง มันมีเรื่องเกี่ยวกับดินแดนนะครับการเจรจา disputed area ในส่วนที่ยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้ ต้องใช้การเจรจา เพราะฉะนั้นมันต้องแยกส่วนกัน และรวมถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันน่าจะมากกว่าตัว cyber crime เพราะ cyber crime ก็อาจจะเป็นจุดชนวนจุดหนึ่งในการที่จะเป็นอาจจะเป็นเงินต่าง ๆ นานาที่มันเกิดขึ้นที่มันผ่านไปถึงทั่วโลกที่มันหลอกลวงคนเข้ามา แต่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ก็คงผมยังยึดมั่นครับ ผมยังยืนยันว่าต้องกลับไปใช้กลไกทวิภาคีให้ได้ ข้อตกลง 13 ข้อที่เรามีไว้ใน GBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะต้องได้รับการพูดคุยกัน ต้องมีการถกแถลงกันว่าสิ่งต่างๆที่เราตกลงกันไว้เนี่ยใครทำผิดคำมั่นสัญญาไว้บ้าง ต้องดึงกลับมาในเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างทวิภาคีระหว่างสองประเทศ เพราะฉะนั้นมันมีความต่อเนื่องกันแต่ก็อาจจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นักนะครับ และการที่ผมจะไปพูดในกรรมาธิการทางด้านการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมเนี่ยข้อดีคือมันจะมีกลุ่มทั้งหมดคนที่เป็นกรรมาธิการเนี่ยมาจาก 6 กลุ่มสมาชิก ทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าผมยิ่งพูดไปเนี่ย6กลุ่มเนี่ยคนที่เป็น
อืม
representative หรือตัวแทนก็จะกลับไปพูดกับ สมาชิกของเขาว่าควรให้ความสนใจในเรื่องนี้ และเรื่องหนึ่งในตัวกรรมาธิการที่ผมจะมีการประชุมวันนี้มันก็จะมีการพูดคุยเรื่องสถานการณ์รอบโลกทางด้านมนุษยธรรมก็หนึ่งในนั้นก็คือสถานการณ์ในประเทศเมียนมานะครับเรื่องนี้เขาให้ความสำคัญมากๆเลยว่าสถานการณ์ครั้งที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง
อืม อ่า อืมอืม
ณปัจจุบันเนี้ยมีอะไรขึ้นมาบ้างเขายกปัญหาเรื่องโรฮิงญา ชาวโรฮิงญานะครับที่เกิดปัญหาขึ้นมีทั้งผู้ลี้ภัยไปอยู่ในประเทศบังกลาเทศประมาณสัก1ล้านกว่าคนแล้วไปประเทศอื่นๆด้วยรวมถึงประเทศไทยและรวมถึงการเดินทางการล่องเรือเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง human smuggling กับ human trafficking คือกระบวนการนำพาและกระบวนการค้ามนุษย์ก็จะมีการพูดคุยในเรื่องนี้และสถานการณ์ในเมียนมาอีกต่างหากที่เขาอยากจะให้ตัวผมเองก็จะต้องนำเสนอว่า มีการแก้ไขปัญหาอะไรไปแล้วบ้างเรื่องเกี่ยวกับประเทศเมียนมาผมก็จะนำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับว่าเรามีมติครม.นะครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยให้ประชากรผู้ลี้ภัยที่อยู่ในพื้นที่พักพิงผู้หนีภัยการสู้รบทั้ง9แห่งมีสิทธิ์ในการที่จะทำงานอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในส่วนที่เขาอยากจะได้ยินจากประเทศไทยว่าเขาเรียกว่า good practice การปฏิบัติที่ดีและเป็นตัวอย่างในการปรับใช้ในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมว่าการแทนที่เราจะเก็บกักเขาไว้ในค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ยเป็นเวลา 41 ปีเราก็เอาเขาเนี่ยออกมาทำงานทดแทนแรงงานที่ขาดหายไปในประเทศไทยซึ่งการที่เขามาทดแทนแรงงานไทยที่ขาดหายไปในประเทศไทยไม่ได้มาแย่งงานของคนไทยนะฮะเป็นการที่มาเสริมแรงงานที่ขาดหายไปและรวมถึงเราก็เคารพในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมด้วยมันก็เป็น win-win solution เพราะว่าคนเราก็ไม่พอแรงงาน MOU ของเราเนี่ยทั้งฝั่งเมียนมาและฝั่งกัมพูชาก็ขาดไปเพราะฉะนั้นการที่เอาคนประมาณสัก 40,000 กว่าคนเนี่ยมาทำงานในประเทศไทยมันก็เติมเต็มแต่มันก็คงเติมไม่หมดละครับเพราะว่าแรงงานที่ขาดหายไปที่แรงงานที่ไม่มีทักษะเนี่ยประมาณสักหลายแสนคนเรายังต้องการอยู่แต่เราก็ไม่สามารถที่จะผลิตแรงงานต่างๆนั้นนี้เข้ามาในประเทศไทยได้การนำผู้ลี้ภัยมาทำงานให้เขาสามารถยืนในขาตัวเองให้เขาไม่ต้องแบมือขอเงินจากใครให้เขาเนี่ยจ่ายเงินซื้อสวัสดิการการศึกษาให้บุตรของเขาสวัสดิการเรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของเขาเองทำแล้วมาเติมเต็มให้กับรัฐบาลไทยโดยการจ่ายภาษีและทำงานทดแทนในลดแรงงานที่ขาดหายไปอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะนำเสนอและรวมถึงการที่เราให้สัญชาติกับคนต่างด้าวมีถิ่นที่อยู่ พำนักถาวรในประเทศไทยจำนวน 483,626 คนเนี่ยผมก็จะนำเสนอตรงนี้ให้กับกรรมาธิการทราบว่าเราได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วและเราจะมีการดำเนินการอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นเวทีหนึ่งที่จะทำให้ชาวโลกทราบครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราได้มีบทบาทในเวทีโลกในการเป็นผู้นำในการผลักดันเรื่องเกี่ยวกับการเคารพกฎหมายทางด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศครับคุณฐปณี
นิดนึงเห็นคุณเจริญโพสถึงกรณีการพบกับทาง NUG กับทางผู้แทน สภานะคะของ เมียนมานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการหารือกันถึงสถานการณ์ในเมียนมานะคะแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งและอาจจะที่กับเพื่อกระทบกับไทยอันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
ก็ผมได้พบกับ CRPH นะครับเขาเรียกว่าคณะกรรมการสมัชชาสหภาพก็คือของเมียนมานะครับก็คือจริงๆก็คือรัฐบาลพลัดถิ่นนั่นแหละของทางประเทศเมียนมาที่หลังจากการรัฐประหารเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ในประเทศเมียนมาเนี่ย คนที่ถูกได้รับการเลือกตั้งก็ถูกขับออกนอกประเทศก็ต้องหนีลี้ภัยออกนอกประเทศ เพราะฉะนั้นเขาก็มีการเดินทางในเวทีโลกต่างๆ ในการพูดคุยกับในทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคฝ่ายบริหาร หรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติอย่างที่มา IPU ครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้คุยเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้คุยกับพวกเขา เขาก็มีข้อเสนอให้กับเราใน3ส่วนด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย ในบริเวณชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ซึ่งมีผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเยอะมาก เพราะมีการสู้รบภายในประเทศของเขาทำให้ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศมาอยู่ติดกับชายแดนไทยเนี่ยมากกว่า 300,000 คน ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขากังวลอย่างหนึ่งว่าถ้าสถานการณ์มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น คน 300,000 กว่าคนเหล่านี้พร้อมที่จะข้ามเขตแดนเข้ามาในประเทศไทย เป็นผู้ลี้ภัยในประเทศไทย และประเทศไทยจะทำอย่างไรเขาบอกเขาไม่ต้องการหรอกให้คนมาลี้ภัยในประเทศไทย เขาอยากอยู่ประเทศของเขา แต่ทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องลี้ภัยเข้ามา เพราะเขาไม่สามารถที่จะไปต่อสู้กับกองกำลังทหารของเมียนมาได้ เพราะฉะนั้นเขาเสนอในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมก็คือข้ามแดนเข้าไปก็คือเหมือนครั้งที่แล้วนะครับในเดือนพฤษภาคมปี 2567 รัฐบาลไทยได้ดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือ ข้ามแดนเข้าไปในประเทศเมียนมาก็คือ humanitarian assistance ที่ผ่านทาง intervention cross border คือการข้ามเขตแดนเข้าไปในประเทศเมียนมาเขาบอกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการช่วยเหลือ เพื่อที่จะให้ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศอยู่ภายในประเทศของเขาไม่ต้องลี้ภัยเข้ามา แต่ครั้งนี้ถ้าเราสามารถยึดมั่นกับหลักการทางด้านมนุษยธรรมได้จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะส่งของให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยไปสู่คนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ 300,000 กว่าคนนี้ก็จะทำให้เขาไม่ต้องเข้ามาเป็นคล้ายๆกับเป็นเกราะคุ้มกันเกราะป้องกันพวกเขาที่เขาสามารถได้ ไม่ต้องลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทย เพราะถ้าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยต้องรองรับเยอะครับ มันจะมีตอนนี้ปัญหาผู้ลี้ภัยในประเทศไทยก็เยอะเพียงพอแล้วคน 81,000 คนที่อยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลา 41 ปีเนี่ยเพิ่งได้รับการแก้ไขปัญหาเป็นยั่งยืนในการให้มีสิทธิ์ในการทำงาน ถ้าคนทะลักเข้ามา 300,000 กว่าคนจะทำอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขามีความห่วงใยนะครับเดี๋ยวต้องขอโทษคือกล้องมันผลักไปหน่อย ครับโอเคอันนั่นคืออันแรกนะครับ
ค่ะก็น่าจะได้ ค่ะ
นะครับ
ก็น่าจะได้สรุปประเด็นสำคัญใช่ไหมคะ
ครับครับก็ อืม ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีการเข้าประชุมเมื่อวานก็ได้คุยกับหลายท่านแล้วเห็นติดตามกรณีท่านประธานวันนอร์นะคะที่ได้พบกับเลขาธิการ
ก็
IPU ด้วยนะคะถึง
อืม
เป็นการหารือแบบไม่เป็นทางการก็มีการสอบถามกันถึงเรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชาเพราะเห็นว่าผู้แทนของกัมพูชาก็มีการเข้าพบเลขาธิการ IPU นะคะก็มีประเด็นที่โจมตีไทยอยู่แต่ท่านประธานก็ยืนยันในหลักการที่ไทยเองเราจะเน้นการเจรจานะคะแล้วก็เรามีข้อตกลงหยุดยิงที่ปฏิบัติต่อกันแล้วนะคะเราถึงประเทศไทยเองก็ยังยึดกรอบทวิภาคีในการที่จะเจรจาเรื่องนี้ตามหลักสันติวิธีแล้วก็ยึดมั่นในหลักการของสันติภาพนะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่
อ่า อืมอืม ครับ
ก็น่าสนใจในการประชุมในครั้งนี้นะคะคุณกนวีคะ
ครับเขาอาจจะงอนๆครับคุณฐปณีต้องเรียนตรงๆเขาอาจจะงอนๆว่าเอ๊ะในการประชุม APG เนี่ยไอ้กลุ่มภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียแปซิฟิกและรวมถึงอาเซียนบวกสามเนี่ยก็เขาไทยก็ไม่ได้ประณามเขาคือไทยไม่ได้ประณามเขาเลยนะตอนที่คุณรังสิมันต์โรมได้พูดเรื่องเกี่ยวกับร่างข้อมติ
อืมอ่าอ่า
emergency item และตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ประณามไทยเขาก็สนับสนุนไทยด้วยซ้ำไปเขาเสนอว่าร่างมันควรจะมีการพัฒนาอย่างไรแต่ทำไมอยู่ดี
อ่า อ่า
สื่อข่าวออกไปบอกว่าไทยไปประณามเขามีคนให้ความสนับสนุนในเรื่องกัมพูชาเขาบอกเขาตกใจเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่มีการประณามซึ่งกันและกันในที่ประชุมแต่เวลาข่าวไปเหมือนกับว่าไทยไปประณามเขาในที่ประชุมและทำให้ทุกคนให้ความสำคัญสนใจเขาก็เลยเดินทางเข้าไปพบเลขาท่านเลขาธิการของ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ๋อ
IPU
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ ไปเสนอข้อกังวลก็เลยเดี๋ยวก็อาจจะมีการพูดคุยครับของท่านประธานรัฐสภาเรากับทางผู้แทน ของรัฐสภาของกัมพูชาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
ก็แต่สิ่งที่ทำไปคือตัวผมเองเริ่มเมื่อวานนี้ในเรื่องเกี่ยวกับทุ่นระเบิดแต่ว่าเราพูดในนามของอนุสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ผมเห็นถึง
ค่ะ
สัญญาณที่ดีในการที่เราจะเริ่มมีการพูดคุยกันซึ่งหน้า
อืม อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเราจะมีการช่วยเหลือกันครับคุณฐปณีครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคือส่วนหนึ่งเองตอนนี้กำลังวันนี้นะคะมีการประชุม JBC ที่จันทบุรีระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็เดี๋ยวจะมี GBC
อืม
ระดับจิตรัฐเมืองกลาโหมที่มาเลแล้วก็ เนี่ยค่ะ 23ถึง28 จะมีการประชุมอาเซียน summit ซึ่งแน่นอนนะคะหนึ่งใน session ที่น่าสนใจนั่นคือกรณีที่ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็จะมาเข้าร่วมประชุมนะอาเซียนบวก3ที่มาเลเซียแล้วก็พร้อมที่จะเป็นสักขีพยานในการข้อตกลง สันติภาพแล้วก็เรียกว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ที่มีการเสนอนะความคืบหน้าในการที่เป็นข้อตกลงในการ พูดคุยกันระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นอีกเวทีหนึ่งที่น่าติดตาม กรณีการ
อืม
แก้ปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชานะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณกนวีสุขแสงสสบัญชีพรรคเป็นธรรมมากนะคะที่มา
ครับ
เล่าบรรยากาศของการประชุมที่ IPU ให้เราได้ติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะ